สวัสดีครับทุกท่านครับ ดึกเลยครับวันนี้ พอดีฟังท่านประชาประสบดีนะครับท่านพูดซะเพลินเลย ก็วันนี้ขลุกขลักนิดนึงครับเนื่องจากว่าเขาจัด งานยังไม่เสร็จนะครับเราก็มาตั้งหลักก่อนนะฮะวันนี้ ต้องบอกตรงๆว่า ของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เวที คนก็เยอะขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ ถามว่า กลัวไหม ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยฮะคือ คือสภาวะเขาต่างจากเราเยอะ ของเขาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจ้างมา อีกส่วนหนึ่งควายครับเป็นควายมาฮะ ผมจึงรู้สึกว่า ไม่ ไม่รู้สึกน่ากลัวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ครับขอบคุณครับ นะครับ ถามว่า มันจะเป็นยังไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรรคประชาธิปัตย์จะยกระดับ นะครับอาจจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพราะว่าเท่าที่ทราบมาคืนนี้ นะครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับรายงานเข้ามาว่า เข้ามาจากทุกทิศ นะครับจากอีสาน จากบุรีรัมย์ จากสุรินทร์นะครับส่วนมากเป็นทางอีสาน ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะระดมใหญ่มาเพื่ออะไร ถ้าจะมาล้มรัฐบาลนี้นะครับ ผมคิดว่าพวกเราคงไม่อยู่เฉย ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ก่อเรื่องขนาดนั้นนะ พวกเราก็คงไม่ยอมใช่ไหมครับ คือถามว่าทำไมจะยอมทำไมจะต้องไปยอมพรรคประชาธิปัตย์ทำไมจะต้องยอมอันธพาล วันนี้เนี่ยบางท่านไม่เข้าใจว่าพรบสุดซอยเนี่ยคืออะไรพรบสุดซอยคือการถีบหน้าพวกนั้นทั้งหมดนะฮะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คือวันนี้เนี่ย พี่น้องเสื้อแดงน่าจะภูมิใจในรัฐบาลนะครับว่ากล้าผลักดันพรบนิรโทษกรรมสุดซอย คำว่าสุดซอยนี่หมายความว่ากูไม่แคร์สายตาใครใดๆทั้งสิ้น มึงจะว่ายังไงเรื่องของมึงแต่กูเสียงข้างมากฮะ ไอ้นี้คือมติของเรานะตัวแทนของเราดำเนินการไปแล้วก็น่าจะต้องสนับสนุนฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกวปจึงมองเห็นว่าเฮ้ยรัฐบาลมีความกล้าหาญในการแสดงออก ของพี่เงาะวรชัยเหมะเนี่ยมันยังอีหลักอีเหลืออยู่ คือเอาเฉพาะ ยังเหนียมอายไว้อย่างนั้นนะฮะ แต่รัฐบาลบอกให้มันจะเหนียมอายเกินไปละ พวกมันเนี่ยเวลาฆ่าเรามันไม่สนใจเลย เราก็พรบนิรโทษกรรมสุดซอยไปเลย หลายคนตั้งคำถามเฮ้ย เพื่อทักษิณหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเพื่อทักษิณแล้วมึงจะทำไม เอาผมถามหน่อยฮะถ้าเอาท่านทักษิณกลับมาแล้วจะทำไม ก็พวกเราต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกฮะ ผลพวงของพันตำรวจโทดรทักษิณเนี่ยวันนี้เนี่ยเราต้องพูดความจริงกันทั้งหมดอะ พันตำรวจโทดรทักษิณถูกปล้นนะ ถูกปล้นอำนาจคนไทยทุกคนถูกปล้นอำนาจหมดฮะไม่ใช่เฉพาะพันตำรวจโทดรทักษิณเพราะเราเลือกพันตำรวจโทดรทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ผมถามแล้วคุณใช้อภิสิทธิ์อะไรวะมาปฏิวัติรัฐประหาร เราไม่ยอมอยู่แล้วครับเราถึงออกมาต่อต้านนั่นคือประเด็นแรก สิ่งสำคัญที่สุดนะครับว่าพี่น้องเสื้อแดงไม่ยอม แต่วันนี้มันคลาคาซังหลายอย่าง รัฐบาลก็พยายามประสานมายังสถานีวิทยุโดยเฉพาะกลุ่มกวป บอกว่ากลุ่มกวปช่วยอธิบายความอย่างที่พูดได้ไหม ผมก็บอกได้ครับผมอธิบายทุกวันจนพี่น้องเข้าใจหมดแล้วครับก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะรู้ด้วยซ้ำไป มติของพรรคเพื่อไทยออกมาเนี่ยครับเพิ่งสรุปวันสองวันแต่กวปเนี่ยครับทะลุไปแล้วครับเราอธิบายความเรียบร้อยไปหมดทุกอย่างแล้ว นั่นคือสิ่งที่เราคาดคำนวณแล้วว่ามันจะเกิดแบบนี้ แต่พรรคประชาธิปัตย์นะครับครั้งนี้เนี่ยมันสุดซอยของเขาจริงๆฮะ เราไม่ใช่สุดซอยนะครับมันนะสุดซอยถ้าเกิดคราวนี้มันทำไม่สำเร็จคือมันก็ตายฮะ นั่นคือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์จะโดนนะครับว่าท่านสังเกตไหมครับว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลไม่ไปฟ้องเลยว่าไอ้ผู้ว่ากทมเนี่ยมันเอารถไปช่วยเอานู้นไปช่วยเอานี่ไปช่วย ทำไมเราถึงไม่โวยวายฮะ ทั้งทั้งที่อุรุพงษ์เนี่ยเราโวยวายไปรอบหนึ่งละ แต่คราวนี้ทำไมไม่โวยวายฮะก็เขาปล่อยไงครับทำไปเลยเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มเหยียดเลยมึงผิดให้เต็มที่เลยฮะ ท่านกำลงวิทย์บอกว่าผมรอทุกอย่างอยู่แล้วฮะเก็บทุกช็อตทุกคำพูดของมันอยู่แล้ว ดาบนั้นคืนสนองเดี๋ยวเอาคืนฮะเอาคืนอย่างที่มันโดนมาเอาเรานั่นแหละฮะ ทั้งฝ่ายเขาพูดกันหมดแล้วคุยกันหมดทุกอย่าง คุยเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยตำรวจทหารรัฐบาล ข้าราชการข้าราชการเขาไม่ออกนะครับท่านจะเห็นว่าข้าราชการไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยแต่มีไอ้ควายอธิการบดีฮะ เขาเรียกว่าอธิการบดีแห่งชาติ ผมก็ถามว่าอธิการบดีแห่งชาติออกมาตอบออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะนิรโทษกรรมให้ คนที่โกงบ้านโกงเมืองหรือคอร์รัปชัน อ้าว แล้วที่ปลสล่ะทำไมมึงไม่ออกมาโวยวาย อันนี้ถามแบบควายๆนะครับถามภาษาประชาชนแล้วว่าเอาแล้วตอนนั้นมึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหนครับทำไมไม่ออกมา ถูกไหมครับ ตอบปัญหาประชาชนให้ได้ครับปลสแปดแสนกว่าล้านครับอมเรศศิลาอ่อนเนี่ยอันนั้น ขัดหลักนิติรัฐนิติธรรมไหมขัดเต็มๆครับก็รู้ว่าตุลาการแม่งตัดสินเข้าข้างอมเรศศิลาอ่อนแล้วก็พ่วงมาถึงชวนหลีกภัยมีความผิดไหมมีความผิด แล้วทำไมคณาจารย์ไม่ออกมาไอ้หมอชนบทนะครับไอ้หมอบ้านนอกทั้งหลายเนี่ย ผมคิดว่ามันจะมีความคิดนะออกมา ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการโกงกิน ถามว่าปัญญาอย่างมึงเป็นหมอเนี่ยมึงมีปัญญาบริหารประเทศชาติไหม มึงมีปัญญาบริหารได้ขี้ตีนพันตำรวจโทดรทักษิณไหมครับก่อนที่จะออกมา เก่งให้ได้ก่อนเจ๋งให้ได้ก่อนทำให้ได้แบบเขาก่อน นะครับค่อยออกมาพูด ก็เหมือนอธิการบดีที่ออกมาพูดแหละครับ พยายามจะบอกว่านี่คือความคิดของคนชั้นนำในสังคมไทย อธิการบดีนี่สั่งสอนลูกสั่งสอนหลานเรา เราก็คิดว่ามันจะฉลาด ถ้าถามว่าอธิการบดีรวมกันเนี่ยนะครับเกือบสิบห้านะครับมหาวิทยาลัย ออกมาต่อต้านรัฐบาลนะครับต้องการยกเลิกพรบนิรโทษกรรมฉบับคณะกรรมาธิการ นะครับเสียงข้างมากหรือว่าพรบนิรโทษสุดซอยเพราะสาเหตุว่า มองว่านี่คือการทุจริตยกโทษให้พันตำรวจโทดรทักษิณเพราะอะไรครับเพราะเอาปีสี่สิบเจ็ดนะครับปีสี่สิบเจ็ดเนี่ยร่วมเข้าไปด้วยนั่นคือการก่อนปฏิวัติสองปี สองปีเกิดกรณีของกลือเซะ นะครับก็คือการปราบนะครับปราบปรามที่กลือเซะนะครับตากใบ ถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่กือเซะตากใบพันตำรวจโทดรทักษิณมีความผิดไหม ถ้าในฐานะการสลายการชุมนุมเจ้าหน้าที่มันก็เหมือนกันฮะถ้ากลับมาเหมือนกันครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมึงบอกว่ามึงสั่งเจ้าหน้าที่มึงไม่ผิด เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ผิดตอนนั้นก็ไม่ผิดสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดมันไม่เกิด ถ้าอภิสิทธิ์ไม่ผิดพันตำรวจโทดรทักษิณก็ไม่ผิดกรณีตากใบเหมือนกันฮะ นั่นคือสิ่งที่มันเปรียบเทียบได้เห็นแต่ผมถามว่าทำไมจะต้องมาเฉพาะเจาะจง ว่าพันตำรวจโทดรทักษิณฉ้อโกงซึ่งพันตำรวจโทดรทักษิณท่านก็ออกมาพูดแล้วนะครับแถลงข่าวแล้วนะครับวันนี้ว่าท่านไม่เอาเงินคืน แล้วท่านไม่กลับบ้าน ไอ้ม็อบนะครับประชาธิปัตย์หมาเลยนะครับวันนี้ไปไม่เป็นฮะ ไปไม่เป็นเพราะไม่รู้จะหาข้ออ้างไหนฮะ ตอนนี้ก็ยกระดับขึ้นมาล้มรัฐบาลมึงก็บอกซะตั้งแต่แรกว่ากูจะออกมาล้มรัฐบาลก็เท่านั้นแหละครับไม่ต้องมาหาข้ออ้างอื่น แต่พี่น้องเราต้องเข้มแข็งนะครับวันนี้เนี่ยเรามีศัตรู ศัตรูของเราก็คือฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ ผมเนี่ยจริงๆนะถือว่าเหยียดผิวมากนะครับสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่เคยเห็นมันอยู่ในสายตาแต่วันนี้ที่จะต้องพูดต้องเล่นงานกับมันเอาให้เต็มที่ฮะตบกระบาลเด็กสักทีหนึ่งก็ไม่เห็นจะเป็นไรใช่ไหมฮะ พรรคประชาธิปัตย์พยายามทำตลอดเวลาพูดโกหกตอแหลตลอดเวลานะครับกรณีของการนิรโทษกรรม นะครับให้พันตำรวจโทดรทักษิณวันนี้พันตำรวจโทดรทักษิณท่านบอกแล้วว่าท่านไม่ขอรับเงินคืน แล้วทุกอย่างให้เป็นเป็นเรื่องของสภาแล้วท่านไม่จำเป็นต้องกลับบ้านตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงท่านก็เข้าใจแล้วนะครับท่านพูดออกมาขนาดนี้นั่นหมายความว่าท่านบอกเจตนารมณ์ชัดเจนแต่จะให้ท่านพูดก่อนหน้านี้ท่านพูดไม่ได้มันเป็นแผนฮะต้องการล่อให้พรรคประชาธิปัตย์มาตกหลุมพราง แล้วก็ตกหลุมพรางจริงๆฮะพรรคประชาธิปัตย์ออกมา จะบอกว่ามาล้มรัฐบาลจะมาคว่ำรัฐบาลฝ่ายบริหารก็ไม่ได้ฮะ เอาพรบนิรโทษกรรมมาเนียนเพื่อที่จะล้มไอเรารู้อยู่แล้วครับว่าอย่างนี้แต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันมันคิดไม่ถึงแค่นั้นเองฮะ สิ่งที่พันตำรวจโทดรทักษิณต้องการก็คือ มาตราสามศูนย์เก้า ซึ่งเป็นมาตราที่ระยำที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยมีมาฮะ มาตราสามศูนย์เก้ามันจะล้างทุกสิ่งทิ้งหมดครับองค์กรอิสระที่มาขององค์กรอิสระคตส ล่วงกันระเนระนาดหมดฮะนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วเราต้องการตรงนี้ครับคือมาตราสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า ยกเลิกทุกอย่างจบหมดฮะไอคนที่ทำร้ายประชาชนไอคนที่ทำร้ายประเทศมึงโดนตามด้วยฮะ ทหารถึงกลัวไงครับอย่างมากเพราะสาเหตุนี้ไม่กล้าหือไม่กล้าอือฮะ แต่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนิรโทษกรรมก็นิรโทษกรรมคราวเดียวให้หมดเลย ทหารเขามีมาตราห้าสิบคุ้มครองมีมาตราเจ็ดสิบคุ้มครองอยู่แล้ว เขาก็ไม่กลัวแต่คนที่กลัวหัวหดก็คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะไม่มีอะไรคุ้มครองมันเลย ถ้าอัยการบอกว่าวันนี้เนี่ยจะแจ้งข้อหาอภิสิทธิ์ก็แจ้งไม่ได้เพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐสั่งการวิสามัญฆาตกรรมกลางกรุงเทพมหานคร แต่อย่าลืมนะว่ามึงใช้พรบมึงใช้พรกนะ มึงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วมึงใช้อาวุธจริงนะครับแล้วการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงโดยสงบนะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดรัฐบาลบอกว่าเอาพี่น้องเราออกมาก่อน เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันเวลาจะซัดมันจะได้ซัดได้เต็มที่ถ้าหากมีอะไรไพ่หลังอยู่มีอะไรถ่วงอยู่เนี่ยมันไม่เต็มที่ถ้าเอาพ่อแม่พี่น้องของเราออกมาเนี่ยมันซัดได้เต็มที่รัฐบาลต้องการทำแบบนั้นฮะ แล้วพรรคประชาธิปัตย์มีอะไรดีฮะ ผมถามว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสู้อะไรกับพรรคเพื่อไทยได้ ไม่ต้องไปเทียบกับพันตำรวจโทดรทักษิณเอาแค่คุณยิ่งลักษณ์นี่มันก็ไม่พอขี้ตีนคุณยิ่งลักษณ์อยู่แล้วฮะ น้ำหน้าอย่างไอ้มาร์คไม่มีทางครับเอาชนะคุณยิ่งลักษณ์ได้ ก็ตอแหลซะอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับตัวเองฉลาดเหลือเกินฮะแล้วก็ไปดูถูกดูแคลนผู้หญิงไปดูถูกดูแคลนว่าไอ้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอีโง่บ้างอะไรบ้าง แต่ถามว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีเฉย แต่คนที่เขามองเขาคิดเออเว้ยเฮ้ยคุณยิ่งลักษณ์นี่เขาแข็งแกร่งเว้ยเขาไม่สนใจเลยว่ามันจะเป็นยังไงเขาไม่ตอบโต้ด้วย เขาทำงานอย่างเดียวไอ้คนทำงานเนี่ยมันเห็นผลงานแต่ไอ้คนตอแหลเนี่ยมันตอแหลได้แป๊บเดียวครับเขาก็ไม่เชื่อมันแล้วฮะ นั่นคือสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้เนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณ อย่างที่ผมบอกนะครับก็พูดในรายการออกไป ว่ามันมีควายพวกหนึ่งไปร่วมชุมนุม แล้วพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเป็นสุภาพบุรุษเป็นมหาบุรุษของมันฮะเป็นแกนนำว่าอย่างนั้นฮะสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นแกนนำถามว่าไอ้กำนันกระจอกอย่างไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับพวกมึงชนชั้นกลางไปยอมรับมันได้ไงฮะแสดงว่ามึงโง่จริงฮะที่ไปยอมรับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณฮะ ก็เท่ากับไปยอมรับโจรฮะ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณครับสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งโกงไหมโกง คดีความยังอยู่เลยฮะแล้วพิสูจน์ได้ว่าโกงจริงใช้อำนาจหน้าที่ นะครับปิดบังอำพรางไหมใช่ในตัวในตอนที่เป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะรองนายกใช้อำนาจเบียดบังเรื่องนี้ครับ นั่นคือใช้อำนาจจริงทำไมไอ้ไอ้ทำไมนะครับถามว่าอธิการบดีไอ้หมอชนบททำไมมึงไม่ออกมาร้องแรกแหกกระเชอว่าตอนนั้นฮะ เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับสี่สิบสว เสือกจะดัดจริตนะครับ มาวอร้องโวยวายว่ารับไม่ได้จะเป็นจะตายแล้วไอ้ทีมาตราสามศูนย์เก้าแล้วมึงปล่อยให้อยู่ได้ยังไง วันนี้หมัดที่เราจะเล่นหมัดที่เราจะต่อยคือมาตราสามศูนย์เก้าไอ้อธิการบดีไอ้หมอชนบทนะครับแล้วก็ไอ้มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยที่จะออกมาเนี่ยนั่นเท่ากับขาดความชอบธรรมเลยครับถ้าเกิดประกาศมาตราสามศูนย์เก้าแล้วประชาชนรู้หมดแม่งหมากันหมดเลยฮะ สิ่งที่ต้องการคือต้องการเปิดเผยแบบนี้วันนี้อธิการบดีออกมานี่คืองับเหยื่อเต็มๆงับเหยื่อเต็มๆเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเสือกออกมาพูดแล้ว ว่ามันขัดเอาแล้วเกิดมาตราสามศูนย์เก้าล่ะพรรคเพื่อไทยเขาก็จะเอามุกนี้แหละครับเล่นคืนว่ามาตราสามศูนย์เก้ามันขัดหลักนิติรัฐนิติธรรมไหม มันขัดอยู่แล้วครับทีนี้มันก็หงายเก๋งอย่างเดียวครับก็พูดไม่ออกฮะสุดท้ายพรบนิรโทษกรรมมันก็ต้องยอมครับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเดี๋ยวคณะนิติราษฎร์ซ้ำมาอีกฮะ เมื่อซ้ำเรื่องนี้เรียบร้อยเนี่ยเอาข้อมูลมาเปิดเผยประชาชนรู้ฮะประชาชนกระโดดถีบเลยครับ จริงๆฮะสามศูนย์เก้าเนี่ย ไอ้คนที่ซวยคืออัยการคนที่ซวยคือนักกฎหมายคนที่ซวยคืออธิการบดีที่แม่งเสลอออกมานั่นแหละฮะ ซวยไปฮะ แผนการมันเป็นหนึ่งสองสามสี่ผมถึงบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนท่านใจเย็นนิดเดียวฮะ ถ้าท่านใจเย็นเนี่ยท่านจะได้ทุกอย่างเลย นะครับแต่ไม่เป็นไรครับคนเสื้อแดงเนี่ยมันเลือดมันแรงมันร้อนฮะ คือพูดง่ายๆว่าเป็น ดี เอ็น เอ ที่แบบกูไม่ยอมใคร มันปี๊ดขึ้นมาได้ทุกเมื่อฮะเพราะเราอารมณ์ร้อน แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าผิดนะครับเราก็เห็นใจพ่อแม่พี่น้องเราก็ไม่อยากให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันได้รับการนิรโทษกรรม แต่เอาอย่างนี้ครับว่า คดีของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเราไม่สามารถเอามันติดคุกได้ เพราะสาเหตุว่าตุลาการอยู่กับมันแต่หากเราโค่นมาตราสามศูนย์เก้า ผลพวงที่เกิดจากรัฐประหารทั้งหมดเนี่ยถูกเอาออกไปเนี่ยครับแม่งตายอย่างเดียวครับอภิสิทธิ์ฮะ ดำเนินการได้ครับ วันนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะสร้างพยายามที่จะทำวันนี้ก็ต้องเล่นละครหลอกกันสับขาหลอกกันนปชเฮ้ยนปชกูแกล้งโกรธกับมึงก่อนนะให้พวกแม่งยามใจฮะเดี๋ยวกูมาจับมือทีนี้แพ็กกันใหญ่เลยฮะ โค่นล้ม พรรคประชาธิปัตย์เลยฮะเอาให้แม่งศูนย์พันนะชั่วโมงนี้ต้องเล่นแบบนั้นฮะถามว่าพันตำรวจโทดรทักษิณท่านไม่แค้นเหรอฮะ เขาแค้นอยู่แล้วครับแต่เขาเล่นน่ะเล่นทั้งยวงเอาแม่งให้หมดเลยเอาแม่งให้ศูนย์พันไปเลยฮะ คนอย่างไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ไอ้ควายสีรวมก็ไปนั่งไอ้ควายสีลมก็ไปนั่งฟังอะ ไปนั่งฟังไอ้สุเทพเทือกสุบรรณทั้งทั้งที่รู้ว่าไอ้นี่แม่งตอแหลทั้งทั้งที่รู้ว่าไอ้นี่แม่งเป็นโจรแม่งโกงทั้งทั้งที่ไอ้นี่แหละได้เป็นเป็นคนกักตุนน้ำมันปาล์มทำให้ประเทศไทยเดือดร้อนแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรเป็นเทวดาไปแล้วครับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณสำหรับควายฮะ ประชาชนเขาไม่หือไม่อือเขาก็บอกว่าเอาละไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมัน ไม่เคยไม่เคยรู้กันหรือไงว่ามันโกงอะไรมาบ้างแล้วมันทำอะไรมาบ้างนั่นคือสิ่งที่คนบางคนเนี่ยนะครับที่โง่เนี่ยนะครับใช้ความแค้นใช้ความดัดจริตของตัวเองตัดสินแล้วบอกว่าพันตำรวจโทดรทักษิณไม่ดี ก็ดัดจริตกันไปอย่างนี้แหละครับอธิการบดีทำอะไรครับ ก็อยากจะได้แสดงความคิดตัวเองอยากจะบีบ พันตำรวจโทดรทักษิณออกไปโดยเฉพาะไอ้ที่สำคัญที่สุดนะครับ ราชนิกูลออกมา ราชนิกูลออกมาทำไมครับ ออกมาเพื่อที่จะบอกว่านี่คือกูไม่เลือกไพร่กูไม่เลือกตัวแทนของไพร่เหรอฮะ ราชนิกูลอย่าลืมนะครับว่าท่านก็อยู่ของท่านไป ประชาชนก็อยู่ของประชาชนวันนี้เนี่ยนะครับฐานันดรสำคัญที่สุดอยู่ที่ประชาชนในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ระบอบของพวกคุณ คุณออกมาทำไมครับคุณออกมาสนับสนุนไอ้คุณออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรม วันนี้เนี่ยถ้าประชาชนจะยอมรับได้ยอมรับได้จักรีวงศ์เท่านั้นครับสกุลอื่นไม่รับผิดชอบครับไม่รู้เรื่องด้วยฮะ ถ้าคุณจะออกมาก็เรื่องของคุณ ผมไม่รับรู้ แต่วันนี้เนี่ยนะครับคนที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองพันตำรวจโทดรทักษิณเขาทำให้เห็นมากกว่าคุณแล้วกันนะฮะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ากลุ่มไหนพยายามที่จะออกมาพยายามที่จะก่อวอร์ดสร้างความเดือดร้อนให้บ้านให้เมือง พ่อแม่พี่น้องอดทนไม่เกินวันที่สิบ นะครับวันที่สิบเนี่ยนะครับรัฐบาลก็มีไม้เด็ดแต่อุบไว้ก่อนผมจะบอกอยากจะบอกจะตายครับแต่บอกไม่ได้ฮะ เขากะถีบหน้ามันอยู่แล้วครับพรรคประชาธิปัตย์ฮะเขาจะดูว่ามึงจะมีปัญญาจ้างคนได้สักกี่วันฮะ เขาก็อยากจะดูว่ามึงจะมีปัญญาจ้างคนได้สักกี่วัน นะครับขอบคุณครับ ก็เพราะว่าแบบนี้ไงครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้มันไปไม่ไหวแล้ว ถามว่าทำไมไปไม่ไหวอภิสิทธิ์ไม่เคยพูดถึงแนวนโยบายการบริหารประเทศเลย วันนี้เอาแค่หลักการประชาชนก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี้ มึงไม่คิดจะพัฒนาประเทศชาติเลยดีวะมึงเอาอย่างเดียวคือมึงตอแหลอย่างเดียวใส่ร้ายป้ายสีคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์เขาก็ทำงานอภิสิทธิ์แม่งกระดา ประชาชนก็ถามแล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขอโทษนะครับมึงทำเหี้ยอะไรเป็นบ้างเนี่ยครับนอกจากด่าเนี่ย ประชาชนก็ถามนะครับไม่ใช่ไม่ถาม เขาก็จะมองว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ทำงาน เดี๋ยวมาวัดผลการตอนเลือกตั้งกูอยากจะรู้ว่าใครจะชนะ ประชาชนเขาก็ตัดสินใจในใจว่าเขาเลือกคนทำงานใครก็เลือกคนทำงานครับมีแต่ควายนะครับสีลมเท่านั้นแหละครับที่ไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ฮะ ก็เพราะว่าอะไรครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แต่ควายสีลมบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ความตอแหลงั้นมึงเลือกไปมึงอยู่กับมันแล้วกันเอาให้เข็ดครับไอ้พวกนี้เอาให้แม่งอับจนครับเอาให้แม่งไม่มีแผ่นดินจะอยู่ครับ จริงๆอะผมก็อยากนะหลายคนเสนอคุณหนุ่มนะครับ โพสต์มาในเอ่อโพสต์มาใน เฟซบุ๊ก ของผมเอาอย่างนี้แยกประเทศแม่งเลย ให้แม่งไปอยู่ใต้เลยเดี๋ยวเราอยู่เหนือเองเดี๋ยวกูจะพัฒนาประเทศชาติเองฮะ แม้ถ้ามันแยกกันได้ผมก็อยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกันฮะ ให้แม่งไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะรอดไหมฮะ คือเรามั่นใจว่าประเทศนี้เนี่ยนะครับมันเดินถูกทางตั้งแต่พันตำรวจโทดรทักษิณเขาเดินเข้ามาแล้ว แต่ด้วยอำนาจที่มันมองไม่เห็นมือที่มันมองไม่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าประเทศไม่ควรจะเดินต่อถามว่าทำไมประเทศถึงไม่ควรจะเดินต่อ เพราะกูโดนยึดอำนาจโดยประชาชนประชาชนเสียงข้างมากนะฮะสภาเนี่ยเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าชัยชนะของประชาชนมากกว่าอามาตย์อามาตย์แม่งไม่มีกำลังแต่แม่งมีเงินอย่างเดียว มันก็ใช้วิธีเอาข้าราชการเนี่ยมาเป็นพวกมันโดยเสนอตำแหน่งโดยเสนอลาภยศสรรเสริญให้ไอ้คนพวกนี้แม่งก็บ้าอยู่แล้วแม่งก็ตามอามาตย์ฮะ ก็พูดง่ายๆว่าประยุทธ์เลเนี่ยแกก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันช่วงนี้ฮะรัฐบาลก็จับตาดูอยู่ มึงอย่าขยับผิดปกตินะมึงถูกปลดเลยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็มีอำนาจอยู่ในมืออำนาจอยู่ในมือของเราคืออำนาจสั่งการโดยรัฐบาลฮะ ถ้าเราไม่เป็นรัฐบาลตอนนี้เราลำบากนะครับเพราะเราไม่มีอำนาจสั่งได้เลยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเมื่อมีอำนาจแล้วจำเป็นที่จะต้องรีบเอาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในคุกออกมาก่อนอย่างอื่นว่ากันทีหลัง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสิบปีแก้แค้นไม่สายแค่ไอ้กระจอกสองตัว ทำไมจะต้องเอาพี่น้องตั้ง สองพัน กว่าคนมาแลกมันด้วยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินลุยต่อสุดซอย สนับสนุนรัฐบาลเดินหน้าต่อเพื่อพัฒนาประเทศเพื่อโค่นล้มอำมาตย์ นั่นคือสิ่งที่พวกเราวางเอาไว้ แล้วพวกเราต้องทำให้เสร็จครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมขอบคุณทุกท่านและหวังว่าวันพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกที่นี่นะครับขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับ